สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรุ่งทิวาพันเกตค่ะ
สวัสดีครับกับผมชื่อนายเปรมากรจันประกอบครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายศรัญญวัฒน์รอดแล้ว
พวกเราเป็นตัวแทนของสปรระดับอำเภอห้วยยอดค่ะ
ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายครับ
ดีใจจังเลยที่เราได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมโครงการการคัดแยกขยะเพื่ออนุรักษ์ทะเลและมหาสมุทร
ใช่ แต่ดูสิขยะเต็มชายหาดไปหมดเลย เอ๊ะ ลูกเกดนั่นผู้ชายคนนั้นกำลังทิ้งขยะที่ชายหาดนี่
งั้นเราเข้าไปตักเตือนเขาเลยบอกถึงโทษที่การทิ้งขยะริมชายหาดกันดีกว่า
โอเค นี่นายทิ้งขยะแบบนี้มันไม่ดีเลยนะ มันจะทำลายทางธรรมชาติ
นี่นายรู้ไหมว่าการที่นายทิ้งขยะริมชายหาดแบบนี้ส่งผลกระทบทางด้านมลพิษทางอากาศและทางน้ำยังส่งผลถึงด้านด้านผลเสียทางด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวด้านประมงด้านความสวยงามด้วยนะและมีการสำรวจพบว่าสัตว์น้ำร้อยละสามร้อยละสามสัตว์น้ำของทะเลหายากตายจากการทิ้งขยะในทะเลด้วยนะ
ใช่ และสิ่งที่นายทิ้งเนี่ย มันอาจจะได้รับบาดแผลต่อนักท่องเที่ยวได้เลยนะ
เราไม่คิดเลยนะว่าจะมาเป็น ของเนี่ย สร้างผลกระทบได้มากขนาดนี้ แล้ววันนี้พวกเธอมาทำอะไรกันเหรอ
เรามาทำโครงการคัดแยกขยะเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติทางทะเลและมหาสมุทร
โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้เราได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทะเลและมหาสมุทร
อืมดีเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะช่วยพวกเธอเก็บงานด้วยนะ
โอเค
โอเค ไปกันเลย
ไปกันเลย
ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง
เย้ ดีใจจังเลยที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ทะเลและมหาสมุทรโดยการเก็บเก็บขยะริมชายหาด
ใช่ชมพู่นายดูสิทะเลไม่มีขยะ ทะเลสวยขึ้นเยอะเลย
ใช่หลังจากที่เราทำได้นะและได้มาทำอีกครั้ง
และพวกเราทั้งสามคนก็ยินดีมากที่ได้เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้สำหรับคนที่อยากชอบทะเลรักทะเลได้มาร่วมกันอนุรักษ์ทะเลและธรรมชาติมหาสมุทรด้วยกันนะคะ
หลังจากนี้พวกเราขอคำกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย